ไหนๆก็ใกล้โปร หกจุดหก แล้ว งั้นผมจัดมาให้เลยครับ กับรวมมือถือรุ่นท็อปสเปคแรงในงบไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาท เตรียมที่จะลดราคาช่วงต้นเดือนนี้ โดยแต่ละรุ่นที่ผมคัดมาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่รองท็อปไปจนถึงรุ่นท็อปเลยนะครับของแบรนด์นั้นๆ และถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย ก็สวัสดีชาว Smartphone ทุกๆท่านด้วยนะครับผม อย่างที่กล่าวไปต้นคลิปนะครับว่าจะเป็นการรวมมือถือรุ่นท็อปสเปคแรงในงบไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกรุ่นทุกเครื่องนะครับ ราคาหลักพันปลายๆก็มีให้เหมือนกันนะครับ รวมไปถึงราคาที่เกิน หมื่นห้าพัน บาทก็มีเหมือนกัน แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้ใกล้โปร หกจุดหก แล้ว ซึ่งคุณสามารถที่จะใช้โค้ดส่วนลดต่างๆเนี่ยมาลดราคาลงได้อีก ก็ถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือว่าราคาที่คลาดเคลื่อนเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยครับกับ Tecno POVA หก Pro ห้า จี โดยราคาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับ ความจุแรกเนี่ยเป็น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท ความจุที่สองครับกับ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท เพิ่มเงินมาอีกแค่ หนึ่งพัน บาทได้แรมไป สิบสอง เลยนะครับ จัดว่าคุ้มเลย สีของตัวเครื่องจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับ คือ Comet Green แล้วก็ Meteorite Gray ขนาดหน้าจอของตัวนี้อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็นชนิดแบบ AMOLED ค่า refresh rate ตัวนี้ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และค่าความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ หนึ่งพันสามร้อย nits ระบบปฏิบัติการครับ ตัวนี้ให้มาเป็น Android สิบสี่ โดย HiOS สิบสี่ ชิปเซ็ตตัวนี้ให้มาเป็น Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ ครับ Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง ความจุครับตัวนี้ให้ขั้นต่ำมาที่ แรม แปด กิก รอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วนกล้องหลังตัว main หลักเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับ เอฟ หนึ่งจุดเก้า บวกด้วยกับเลนส์ depth ครับ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ เอ ไอ ครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ซึ่งมาพร้อมกับ แอล อี ดี Flash นะครับไว้ถ่ายในที่แสงน้อย ส่วนเรื่องการถ่ายวิดีโอสุดครับตัวนี้ให้มาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาค่อนข้างจุใจเลยครับอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ วัตต์ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา ห้าสิบ นาทีเท่านั้น แล้วก็มาพร้อมกับการชาร์จย้อนกลับเนี่ยอยู่ที่ สิบ วัตต์ด้วยกัน การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี มีบลูทูธ ห้าจุดสาม แล้วก็สามารถใส่ได้ สอง นาโนซิม น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ mini แอล อี ดี นะครับแสดงแสงแบบ dynamic ซึ่งถ้าหากว่านึกไม่ออกเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับเจ้าตัว Nothing Phone นะครับที่มีไฟ notification ต่างๆ ด้านหลังมือถือ และตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบเสียงลำโพงคู่สเตอริโอครับซึ่งรองรับ Dolby Atmos รองรับ Hi-Res Audio แล้วก็ Hi-Res Audio Wireless นะครับผ่านตัวหูฟังไร้สาย การกันน้ำกันฝุ่นตัวนี้ก็มีมาให้ครับอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสาม มาต่อกันที่รุ่นถัดมาเลยครับกับมือถือขวัญใจชาวไทยอย่าง Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้าจี ชื่อเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะครับมาพร้อมกับความจุเดียวเลยคือ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สีของตัวเครื่องนี้มีทั้งหมด สอง สีด้วยกันครับคือ หนึ่ง Vintage Green สอง Obsidian Black ขนาดหน้าจอของตัวนี้ครับให้มาที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดตัวนี้เป็นแบบ Full เอช ดี Plus ครับ ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น AMOLED ค่า refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตของสีอยู่ที่ หนึ่ง billion color แล้วก็ค่าความสว่างของสุดตัวนี้ให้มาที่ หนึ่งพันสามร้อย nits ส่วนในเรื่องของระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น Android สิบสี่ โดย เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Dimensity เจ็ด ศูนย์สองศูนย์ ครับ clock speed เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม จี บี เอ็กซ์ เอ็ม แปดสองห้าหก นะครับ มาพร้อมกับแรมครับอยู่ที่ สิบสอง กิกเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนรอมเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกครับเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง กล้องหลังครับตัวนี้ให้มันเยอะมากๆเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มาพร้อมกับการกันสั่น โอ ไอ เอส ครับ แล้วก็บวกมาด้วยกับอีก สอง เลนนะครับเป็นเลนละ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ แต่ว่าเขาไม่ได้แจ้งมานะครับว่าตัวนี้เป็นเลนอะไร ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้ความละเอียดมาสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ เอฟ สองจุดสอง ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับตัวนี้กล้องหลังให้มาที่ สอง เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาค่อนข้างน้อยหน่อยครับอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าก็แลกมากับ fast charge ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายในเวลา สิบสอง นาทีเท่านั้น แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ Wireless MagScharge นะครับอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ การเชื่อมต่อนะครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี บลูทูธมีมาให้นะครับแต่ว่าไม่ได้แจ้งว่าเป็นบลูทูธอะไร ส่วนเรื่องของซิมก็สามารถใส่ได้สอง nano SIM นะครับน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับจะแตกต่างกันนิดหน่อยเจ้าสี Obsidian Black เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ส่วนเจ้าสี Vintage Green เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอโดย เจ บี แอล แล้วก็รองรับระบบ Hi-Res Audio และเรื่องของการป้องกันนะครับตัวกระจกเนี่ยมีการครอบทับมาด้วย Corning Gorilla Glass แล้วก็การกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้ครับอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสาม รุ่นถัดมาครับกับ Oppo Reno สิบ ความจุเนี่ยให้แรมมาที่ แปด กิกครับรองให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคานี้ก็ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดต่างๆที่คุณสามารถใช้ได้อีกนะครับซึ่งอย่างปลายเดือนที่ผ่านมานะครับผมก็เห็นโค้ดส่วนลดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทเลย ยังไงถ้าหากว่าใครสนใจสามารถเอามือถือใส่ไว้ในตะกร้าก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ช่วง หกจุดหก เนี่ยค่อยมาใช้โค้ดลดอีกทีหนึ่งในเรื่องของสีของตัวเครื่องครับที่วางจำหน่ายเนี่ยจะมีอยู่สีเดียวเลยคือ Ice Blue สเปคหน้าจอครับตัวนี้ให้มาเป็นจอโค้งขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ขอบเขตของสีอยู่ที่ หนึ่ง billion color รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ nits ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น Android สิบสาม ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Android สิบสี่ ได้โดย Color โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ครับ Clock Speed อยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Mali จี หกสิบแปด เอ็ม ซี สี่ Storage หรือว่าความจุครับตัวนี้ให้แรมขั้นต่ำมาที่ แปด กิกเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนรอมเนี่ยให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ในเรื่องกล้องหลังครับตัว main หลักให้มาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ telephoto ครับอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันครับแต่ว่าเป็น เอฟ สองจุดสี่ การถ่ายวิดีโอกล้องหลังอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ SuperVOOC Charge เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก มีบลูทูธ ห้าจุดสาม แล้วก็สามารถใส่ได้สอง nano SIM น้ำหนักต่อเครื่องรวมครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้มีการป้องกันหน้าจอเนี่ยด้วย เอ จี ซี ดี ที Star ทู และตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบเสียงลำโพงคู่สเตอริโอครับรุ่นถัดมาครับกับ realme สิบสอง Pro Plus ห้าจี โดยความจุเนี่ยให้แรมมาที่ แปด กิกครับรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยสีของตัวเครื่องจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันครับ คือ หนึ่ง Navigator Beige และ สอง Submarine Blue สเปคหน้าจอของตัวนี้เป็นแบบจอโค้งนะครับขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอเป็นแบบ AMOLED ค่า refresh rate เนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตสีอยู่ที่ one billion color แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ เก้าร้อยห้าสิบ nits ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น Android สิบสี่ แล้วโดย Realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง Clock Speed อยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ Storage ครับตัวนี้ให้แรมมาที่ แปด กิก รองให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลังตัวเป็นหลักครับใช้เซ็นเซอร์เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มือถือโลโทงส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับ โดยจะให้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มีการกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์สุดท้ายครับเป็นเลนส์ telephoto อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดแปด ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ การถ่ายวิดีโอสูงสุดครับตัวนี้ให้มาที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับ SuperVOOC Charge อยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ โดยชาร์จเต็ม หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายในเวลา สิบเก้า นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี มี Wi-Fi หก มาให้ แล้วก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดสอง สามารถใส่ได้สอง nano SIM น้ำหนักต่อเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอรองรับระบบ Dolby Atmos แล้วก็รองรับระบบ Hi-Res Audio การกันน้ำกันฝุ่นตัวนี้มีมาให้ครับอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด รุ่นต่อมาครับกับ Huawei Nova สิบสอง เอส ตัวนี้จะให้ความจุมาที่แรม แปด กิกครับรองให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีของตัวเครื่องที่มีวางจำหน่ายครับจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันคือ Blue และ Black ขนาดหน้าจอตัวนี้ให้มาที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น โอ แอล อี ดี ครับ ค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็รองรับขอบเขตสีอยู่ที่ one billion color ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบสี่ ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับ Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Adreno หกสี่สอง แอล Storage ครับตัวนี้ให้แรมมาที่ แปด กิกรองให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลังตัวเป็นหลักครับให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ให้มาสูงมากๆกว่ารุ่นอื่นๆเลยอยู่ที่ หกสิบ ล้านพิกเซลครับ เอฟ สองจุดสี่ เป็นแบบ ultra wide การถ่ายวิดีโอตัวนี้ให้มาที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้มาค่อนข้างน้อยหน่อยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ Huawei Super Charge Turbo สองจุดศูนย์เนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์ ซึ่งชาร์จเต็ม สามถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายในเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือตัวเดียวเลยที่มี สี่จี มีบลูทูธ ห้าจุดสอง มาให้แล้วก็สามารถใส่ได้สอง nano SIM น้ำหนักต่อเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัม รุ่นถัดมาครับกับ Honor เก้าสิบ ห้าจี ความจุตัวนี้ให้แรมมาที่ สิบสอง กิกครับรองให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีของตัวเครื่องที่มีวางจำหน่ายครับจะมีอยู่สีเดียวเลยคือ Diamond Silver ขนาดหน้าจอของตัวนี้อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ ดับเบิลยู คิว เอช ดี ชนิดหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็น AMOLED ครับ ค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับความเขตสีอยู่ที่ one billion color ครับ แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ส่วนความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ หนึ่งพันหกร้อย nits ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น Android สิบสาม โดย Magic โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง Accelerate Edition Clock Speed อยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Adreno หกสี่สี่ ความจุให้แรมมาที่ สิบสอง กิกรองให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลังตัวเป็นหลักครับให้มาสูงมากๆเลยอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า มาพร้อมกับการกันสั่นครับ โอ ไอ เอส บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ depth ครับ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ กล้องหน้าตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เป็นแบบ ultra wide ส่วนการถ่ายวิดีโอครับกล้องหลังและกล้องหน้าให้มาเหมือนกันเลยอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับ Super Charge เนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์บวกมากับ Reverse Charge ครับอยู่ที่ ห้า วัตต์ การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก มีบลูทูธ ห้าจุดสอง มาให้ แล้วก็สามารถใส่ได้สอง nano SIM น้ำหนักต่อเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบสาม กรัม รุ่นถัดมาครับกับ Redmi Note สิบสาม Pro Plus จะมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับ ความจุแรกเนี่ยแรมแปดกิก รอมสองร้อยห้าสิบหกกิก ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ความจุที่ สอง ครับแรมสิบสองกิก รอมห้าร้อยสิบสองกิก ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สีที่มีวางจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน คือ หนึ่ง Midnight Black สอง Moonlight White สาม Aurora Purple ขนาดหน้าจอของตัวนี้ให้มาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียดเป็นแบบ ดับเบิลยู คิว เอช ดี ชนิดหน้าจอตัวนี้ให้เป็น AMOLED ครับ ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตสีอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านสีครับ มาพร้อมกับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ Dolby Vision ความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ หนึ่งพันแปดร้อย nits โอ เอส ครับ ตัวนี้ให้มาเป็น Android สิบสาม ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Android สิบสี่ ได้ด้วยนะครับ โดย HyperOS ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Dimensity เจ็ดพันสองร้อย Ultra Clock Speed อยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี สี่ ความจุขั้นต่ำตัวนี้ให้แรมมาที่แปดกิกเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ส่วนรอมนะให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้องหลังตัวเป็นหลักให้มาเยอะเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยครับ อยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล f เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด มีการกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล f สองจุดสอง และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ macro ครับ สอง ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ กล้องหน้าครับตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ f สองจุดสี่ เหมือนกัน การถ่ายวิดีโอครับตัวนี้กล้องหลังให้มาที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับ Hyper Charge เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สิบเก้า นาทีเท่านั้น ถือว่าทำได้ไวมากๆเลยนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก มีบลูทูธ ห้าจุดสาม มาให้ แล้วก็สามารถใส่ได้สอง nano SIM น้ำหนักต่อเครื่องโดยรวมครับตัวนี้ค่อนข้างหนักหน่อยอยู่ที่ สองร้อยสี่จุดห้า กรัม อื่นๆที่ส่งเข้ามานะครับตัวนี้มีการป้องกันกระจกหรือว่าหน้าจอเนี่ยด้วย Corning Gorilla Glass Victus ระบบเสียงก็มีครับตัวนี้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอรองรับ Dolby Atmos การกันน้ำกันฝุ่นก็ยังมีมาให้ครับตัวนี้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด รุ่นถัดมาครับกับ iQOO แซด เก้า หรือว่า ซี เก้า นะครับ ห้าจี โดยจะมีอยู่ความจุเดียวเลยครับกับแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สีที่มีวางจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกัน คือ หนึ่ง Breeze Green สอง Phantom Black ขนาดหน้าจอของตัวนี้ครับให้มาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้ให้เป็น AMOLED ครับ ค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตของสีอยู่ที่ one billion color แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ ส่วนความสว่างครับตัวนี้ให้มาสูงถึง สี่พันห้าร้อย nits ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆเล่นกลางแจ้งเนี่ยสบายแน่นอน โดยจะให้ โอ เอส เป็น Android สิบสี่ โดย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับ Clock Speed อยู่ที่ สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Adreno เจ็ดสองศูนย์ ความจุหรือว่า Storage ครับตัวนี้ให้แรมมาที่ สิบสอง กิกเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง กล้องหลังตัวเป็นหลักใช้เซ็นเซอร์เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มีการกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้บวกด้วยเลนส์ depth ครับ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า การถ่ายวิดีโอครับตัวนี้กล้องหลังให้มาที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับ fast charge อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก มีบลูทูธ ห้าจุดสี่ มาให้ แล้วก็สามารถใส่ได้สอง nano SIM น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดหก กรัม อื่นๆที่ส่งเข้ามานะครับตัวนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบสี่ มาที่ สาม อันดับตัวตึงครับกับ vivo วี สามสิบ ห้าจี มีความจุเดียวเลยครับกับแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สีของตัวเครื่องมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ คือ Shell White Night Sky Black และ Green Sea สเปคของหน้าจอครับ ตัวนี้เป็นแบบจอโค้งขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น AMOLED ครับ ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตของสีอยู่ที่ หนึ่ง billion color รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ สองพันแปดร้อย nits โอ เอส ครับ ตัวนี้ให้มาเป็น Android สิบสี่ โดย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม ครับ Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Adreno เจ็ดสองศูนย์ Storage ตัวนี้ให้แรมมาที่ สิบสอง กิกครับ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วน ROM เนี่ยให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง กล้องหลังตัวเป็นหลักครับให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า มีการกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ บวกมากับอีกเลนส์หนึ่งครับเป็นเลนส์ ultra wide ค่อนข้างเยอะมากๆเลยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหน้าก็ไม่แพ้กันครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกัน f ก็ สองจุดศูนย์ เหมือนกัน การถ่ายวิดีโอก็เหมือนกันเลยครับให้มาที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับ fast charge เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ ซึ่งชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สี่สิบแปด นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก มีบลูทูธ ห้าจุดสี่ มาให้ แล้วก็สามารถใส่ได้สอง nano SIM น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้มีการป้องกันกระจกหน้าจอเนี่ยด้วย Schott Alpha แล้วก็มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้นะครับอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ อันดับที่สองครับกับ Xiaomi สิบสาม ที โดยจะมีความจุเดียวเลยนะครับคือ แรม สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท สีที่มีวางจำหน่ายนะครับจะมีอยู่สีเดียวเลยคือ Black ขนาดหน้าจอของตัวนี้ครับให้มาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ ดับเบิลยู คิว เอช ดี ชนิดหน้าจอตัวนี้ให้เป็น AMOLED ครับ ค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตของสีอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านสี รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็รองรับ Dolby Vision ความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ สองพันหกร้อย nits ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น Android สิบสาม ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Android สิบสี่ ได้โดย HyperOS ชิปเซ็ตตัวนี้ให้เป็น Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก ความจุตัวนี้ให้แรมมาที่ สิบสอง กิกเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ส่วน ROM เนี่ยให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ในเรื่องของกล้องหลังครับทั้ง สาม เลนส์นี้ใช้เซ็นเซอร์เป็น Leica หมดเลยนะครับ โดยความละเอียดแรกเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า มีการกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ telephoto ครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า กล้องหน้าตัวนี้ครับให้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง การถ่ายวิดีโอตัวนี้กล้องหลังให้มาที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ turbo charge เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สี่สิบสอง นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี มี Wi-Fi หก รองรับบลูทูธ ห้าจุดสี่ แล้วก็สามารถใส่ได้สอง nano SIM น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม ซึ่งเป็นแบบกระจกนะครับจะมีแบบหนังด้วยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม แต่ว่าลิงก์ที่ใส่เข้ามาเนี่ยไม่มีนะครับมีแค่สีดำอย่างเดียว อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้หน้าจอเนี่ยมีการป้องกันด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ห้า ระบบเสียงก็มีนะครับเป็นลำโพงคู่สเตอริโอรองรับ Dolby Atmos การกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้ครับตัวนี้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด มากันที่อันดับที่หนึ่งครับกับ Xiaomi Poco เอฟ หก Pro ซึ่งมือถือรุ่นนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนี้เองนะครับประมาณสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็จะมีบางคนที่เขา pre-order ไว้ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นได้เครื่องกันแล้ว บอกเลยว่าสเปคเนี่ยจัดหนักจัดเต็มคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน โดยจะมีทั้งหมด สาม ความจุด้วยกันนะครับความจุแรกเนี่ยแรม สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ความจุที่สองครับแรม สิบสอง กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ความจุสุดท้ายครับแรม สิบหก กิก ROM หนึ่งเทราไบต์เลย ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีของตัวเครื่องนะครับที่มีวางจำหน่ายจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกัน คือ หนึ่ง White สอง Black ขนาดหน้าจอของตัวนี้ครับให้มาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้ครับให้มาเป็น Full AMOLED ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตของสีอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านสี แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Dolby Vision ตัวนี้ก็รองรับนะครับ ส่วนความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ สี่พัน nits โอ เอส หรือว่าระบบปฏิบัติการครับตัวนี้ให้มาเป็น Android สิบสี่ โดย Hyper โอ เอส ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ Clock Speed อยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ ซึ่งเจ้า Snapdragon แปด Gen สอง เนี่ยก็เป็น ซี พี ยู รุ่นเรือธงนะครับ เล่นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าลื่นๆแน่นอนครับ หายห่วง ส่วนในเรื่องความจุครับ ตัวนี้ขั้นต่ำให้แรมมาที่ สิบสอง กิกครับ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ กล้องหลังตัวเป็นหลักครับ ใช้เซ็นเซอร์เป็น Light Fusion แปดร้อย ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ เอฟ หนึ่งจุดหก มีกันกระสั่น โอ ไอ เอส มาให้ บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ macro ครับ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอครับตัวนี้กล้องหลังให้มาสูงถึง แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate ซึ่งก็ถือว่าถ่ายได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับ Hyper Charge เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi เจ็ด นะครับ ซึ่งสูงกว่าเพื่อนๆเลย มีบลูทูธ ห้าจุดสาม มาให้ แล้วก็สามารถใส่ได้ สอง นาโนซิม น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับ ตัวนี้ระบบเสียงมีลำโพงคู่สเตอริโอรองรับ Dolby Atmos แล้วก็รองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless Audio ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับมือถือทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่นด้วยกันที่ผมพยายามคัดมาให้ได้ดีที่สุดแล้วนะณตอนนี้ ซึ่งถ้าหากว่ามีรุ่นไหนที่เพื่อนๆไม่ถูกใจหรือว่าแบบเอ้ยทำไมไม่ใส่รุ่นนี้มาวะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะพูดคุยเรื่องอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าผมว่างมากพอผมจะเข้ามาตอบ แล้วก็ถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือว่าราคาที่คลาดเคลื่อนเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ซึ่งลิงก์สั่งซื้อทั้งหมดจะอยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับ มีทั้งคอมเมนต์แล้วก็ description แล้วก็อย่างที่แนะนำไปครับโปรโมชั่น หกจุดหก เนี่ยก็จะถึงแล้วก็อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดต่างๆเอามาใช้เป็นส่วนลดมือถือนะครับ แล้วถ้าหากว่ามีมือถือแบรนด์ไหนอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์อยากเข้ามาโฆษณา หรือว่าอยากให้รีวิวมือถือ สามารถติดต่อได้ที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ ผมพร้อมที่จะรับงานสุดๆเลยนะตอนนี้ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน